ตำหนิไม่รู้เรื่องเลยถามตำหนิ มาทำท่าให้เห็นหน่อย เดี๋ยวเขาไปรายงานว่าในอำเภอคลองใหญ่ทำงานไม่ดีพี่ ผู้ตรวจ
36.1
ผ่านเนาะ
ไม่มีค่ะ ไม่มี ใช่ คนนี้เยอะจัง 36.8
ชุดตรวจเนี่ยมาจากอำเภอเมืองเดี๋ยวเอาเชื้อมา
ครับผมก็ วันนี้คณะ นะครับตรวจสอบตามคำสั่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่ 1/64 นะครับ ที่ว่าเป็นคณะที่มาตรวจติดตามเร่งรัด แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับในการระบาด ของเชื้อไวรัสโคโรนารอบที่2นะครับ เราก็มาตรวจติดตามแนะนำสถานประกอบการนะครับทั้งโรงแรมทั้งโรงงาน ในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่นะครับ ในเรื่องของมาตรการป้องกันพื้นฐานก็คือในเรื่อง มาตรการป้องกันของสาธารณสุขนะครับใน DMHTT นะครับว่ามีความพร้อมแต่ละแห่งถ้า ในเรื่องของ การใส่หน้ากากนะครับมาตรการการจุดคัดกรองนะครับแล้วก็ การฆ่าเชื้อด้วย แอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับก่อนที่ พนักงานหรือผู้ ที่มาติดต่อนะครับจะเข้ามาในพื้นที่นะครับ ในวันนี้นะครับคณะกรรมการก็เข้ามาตรวจเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะครับ แล้วก็จะเข้ามาตรวจเรื่อยๆนะครับในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่นะครับแล้วก็จะแนะนำ ผู้ประกอบการนะครับให้ มีความพร้อมนะครับในการรับเพื่อป้องกันการระบาดรอบ2นะครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอในอำเภอคลองใหญ่นี่โชคดีครับเพราะว่า มีมาตรการค่อนข้างจะเข้มแข็งนะครับทั้งทางอำเภอแล้วก็ท้องถิ่น นะครับให้คำแนะนำประชาสัมพันธ์นะครับให้ทางผู้ประกอบการแล้วก็ สถานประกอบการต่างๆนะครับมีความเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็ ให้ข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วนะครับทำให้ไม่มีผู้ติดเชื้อครับตอนนี้ครับ
อยากจะได้รู้เนี่ย อ๋อเหมือนรับฝากอย่างเงี้ยเหรอ ทำงานกี่คน เอาด้วยอาจารย์เอาได้
ครับ